แอนสามสองหนึ่งด้วยเหี้ย
<laughs> อีกแล้ว
อีกแล้ว
ไอ้ตูนออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้วเหรอ
อืม
ทำไมมันเข้าเข้าออกออกมันเป็นอะไรวะ
นี่ไงเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อนี่ พี่ตูนไปไหน
เห็นว่าไปเที่ยวเออ
ไปเที่ยวเหรออ๋อเรื่องนี้มันเกี่ยวกับว่า ตอนที่กักตัวโควิดกันเนี่ย
เออ
เราตามงานในกรุ๊ป
เออ
นี่เขาพิมพ์เลย
เออ
ไม่ทำพี่
อ๋อ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
ผมขี้เกียจพี่อย่ายุ่งกับผมผมไม่ทำก็ไล่ออกเลย
โอ้โหตอนนั้น
มึงใส่หน้ากากอะไรของมึงวะขอบหน้ากาก
เออ
<laughs> มันเกยขอบตา
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งสวัสดีท่านผู้ชมครับตอนรับท่านเข้าสู่
สวัสดีครับ
YouTube ของเรา Street Doc
อยู่ ที่หาย
ไอตูนไม่ลงคลิป
เออคลิปมีแต่มันไม่ลง
นี่เราเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นกันเลยนะ
ให้ท่านผู้ชมด่ามาแล้วกัน
เออท่านผู้ชมก็ด่าตูนแล้วกันคลิปเต็มเลยแต่ตูนไม่ลง
ใช่
วันนี้ก็พาท่านมาอยู่ที่หนึ่งที่เป็นคนรู้จักผม
อืม
น่ารักมากเขาชื่อน้องอาร์ตเจ้าของเพจ Auto Correctible
นี่แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
Auto แปลว่ายานยนต์
อ่า อ่า
Correctible คือพวกแบบนักสะสมวันนี้เราขออนุญาตใส่แมสนะครับเพราะว่าทางคุณน้องอาร์ตเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาขอเลยเขาขอค่าตัวห้าหมื่น
อืม
ก็หักจากไอตูนไป ก็หักจากไอตูนไปวันนี้เราจะพามาคุยเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนการลงทุนมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นการลงทุน
เออ เออ เออ
สำหรับ Auto Correctible คืออะไรเดี๋ยวเราไปหาน้องอาร์ตกัน
อืม ไปไป
ตั้งโจทย์ไว้นะการลงทุนนะอาร์ต
ครับพี่
นี่ไง โลกมายาปะสวัสดีครับอาร์ตครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมตั้งโจทย์ไว้
ครับพี่
ผมเราเคยคุยกันใน Clubhouse แล้วเราก็คุยกันหลายๆเรื่องในทุกๆมิติเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นในคลับ Auto Correctible ที่คนท่านผู้ชมเป็นแฟนเพจเขาจะเขาจะชอบติดตามอาร์ตในเรื่องของการลงทุน
ครับ
ภาษาอังกฤษการลงทุนเรียกว่า
โอ้โหไอ้เหี้ย
in in
อิน incentive
ฮะ
incentive โอ้โหแน่นอน
อีกแล้วนะ
incentive
ไปไกลตีนไป เขาเรียกว่าการ investment
อ๋ออิน
อ่าภาษาจีนคุณถนัดการลงทุนภาษาจีนพูดว่า
สีเช่าเฉียน
การลงทุนเพราะฉะนั้นการลงทุนมันมีหลายอย่างถูกไหมอาร์ต
เออ
ลงทุนไม่ว่าจะชั่วโมงนี้
อืม บิตคอย
แล้วก็จะมีการลงทุนในเรื่องนาฬิกาที่ดิน
หุ้นเงี้ย
การลงทุนมีอะไรวะ
ทองน้ำมัน
ทองน้ำมัน
โห
commodity
แต่นี่แหละสิ่งนี้แหละที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดคือ Automotive
อ่า เออ
ใช่
ตามชื่อเพจก็เลย Auto Correctible แปลว่าอะไรแปลให้เช่ฟังหน่อยอาร์ต
ก็คือการลงทุนการเก็บสะสมแหละ
อืม
เกี่ยวกับรถยนต์ซึ่งเป็นได้ทั้งการลงทุนด้วยแล้วก็เป็นได้ทั้ง
นี่
hobby
อืม
อืม
อ่าทั้งสองอย่าง
มันเริ่มยังไงสำหรับอาร์ต
ของผมเองก็ชอบรถคลาสสิกแต่เด็กแหละแล้วก็ศึกษาว่าเฮ้ยราคามันก็ขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราศึกษาดีๆเราก็สามารถที่จะทำกำไรกับมันได้คือที่ผมเล่นมาก็ไม่ได้แบบหวังกำไรเป็นรายได้หลักอันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้ถ้าทำแล้วสนุกแล้วไม่ขาดทุนเนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่มาว่าเราเยอะ
ส่วนหนึ่งคือชื่นชอบด้วยปะ
ใช่ชอบรถผมผมเรียนวิศวะยานยนต์มาคือชอบรถตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
โอ้โห วิศวะยานยนต์
เรียนแบบเดียวกับมึงกันนี่คุยภาษาวิศวะกันเนี่ย
เอาอีกแล้ว โอ้โหมันจะคุยลำบากเลยนะ
มันมีฝรั่งคนหนึ่งก็เคยบอกว่ารถยนต์มันก็เหมือนอวัยวะเพศชายสัญลักษณ์ทางเพศอ่ะ
มึงศึกษาจากไหนวะเนี่ยอยากรู้อะเออจริงเหรอ
ไอ้เรื่องจริงเรื่องจริงหยาบๆมันเหมือนการแสดงสัญลักษณ์ทางเพศอ่ะคือถ้ามึงขับรถ แพงๆรถดีๆแตกต่างอ่ะ
อ่า
มันก็จะเหมือนกระจูกระจูมึงแบบยิ่งใหญ่แต่ถ้าแบบ
แรงดึงดูด ฟิล์มลึงอันใหญ่
แต่ถ้าคุณขับรถแบบธรรมดา mass product คุณก็จะเป็นแค่บุคคลปกติ
อ่า
ปกติ
ทั่วไป
ฟิล์มลึงอันเล็ก
ใช่
เริ่มคันแรกในชีวิตคันแล้วอะไรครับ
ก็จริงๆซื้อตอนนั้นเก็บเงินได้นิดหนึ่งซื้อ ดี เอ็กซ์ อะ เค อี เจ็ดสิบ อะที่เคยเล่าให้ฟัง
อืม
ซื้อมา ห้าหมื่น แต่งไป สามแสน ขายไปแสนเดียว จำได้เลยอันนั้นคือเจ็บหนัก
โอ้โห
ไม่แต่คันแรกไม่ต้องอย่างเงี้ย
ต้องยอมเล่นเรโทรยังไงก็ลำบาก
อ่า
อืม
แต่คันที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยัง
คันแรกเลยคันแรกที่กำไรเลย
จังๆนะ
จังๆเลยคัน
เนี่ย หนึ่งเก้าศูนย์ อี สองจุดสามหก เนี่ย
นี่เหรอ
ซื้อ แปดแสน ขายล้านแปด
สองคันนี่เหรอ
เออ
พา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 ไปดูดิพาไปดูดิพาไปดูดิ
บ้า จริงอ่ะ
เออแต่ไม่ใช่สองคันนี้นะผมเคยมี
อ่ะเคยมีเคยมีเคยมี
เคยมีพีคสุดห้าคัน
บ้านเราเรียกว่า Baby Benz มันจะมีตัวที่เขาเขียนว่า หนึ่งจุดแปด
อ่า
กับ สองจุดสาม
จุดสามใช่
อ่าฮะ
วิ่งบนถนนแล้วผมทะเลาะกับพ่อผม
อืม
ผมบอกว่านี่ไงมันเขียนว่า สองจุดสาม พ่อผมบอกไม่มี รุ่นนี้มันมีแต่ หนึ่งจุดแปด
เนี่ยเป็นสิบหกวาล์ว
อ่า
อ่าอันนี้คือตัวพิเศษหน่อย เอาไว้แข่ง ดี ที เอ็ม สมัยก่อนแข่งกับ อี สามสิบ เอ็ม สาม
นี่เป็นหนึ่งเก้าศูนย์ที่ไม่ใช่หนึ่งเก้าศูนย์ที่คุณเห็นในท้องถนนผมจะไม่ผิดมันเรียกว่า Cosworth ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือ
อ่า
Cosworth เป็นสำนักจากอังกฤษ
อ่าฮะ
ประกอบเครื่องยนต์
อ่า
ให้เป็นรถแข่ง
สิ่งที่แตกต่าง
ข้างนอกก็อ่า
ชิ้นนี้ คิ้วนี้
ยี่สิบกว่าชิ้นนะพี่ยี่สิบสามชิ้น
กาบข้าง คิ้วหลัง กันชนนี้หางหลังก็อารมณ์เดียวอะไรรู้ป่ะถ้าให้เปรียบเทียบเหมือน Evolution
อืมใช่แนวเดียวกันเลย
ใส่ part รถกูมันเหมือนเดิม
แนว
อืม
แต่ใส่ part
Evo หนึ่งสองอ่ะคือแบบตัวถังยังเหมือนกันอยู่ โป่งเหมือนกันแต่ว่า part ต่าง
ในตอนที่ไม่ฮิตไม่ฮิตไอ้รุ่นนี้กี่บาทครับ
อุ้ยเคยมีกันเล่นกันห้าแสนอ่ะแต่ผมไปซื้อตอนที่มันเจ็ดแปดแสนซื้อไว้ห้าคันทั้งหมด
ห้าคัน
อ่าซื้อไว้ห้าคัน
ในไทยมีกี่คันครับคนอย่างคุณต้องตอบได้
อุ้ยในไทยน่าจะยี่สิบสามสิบคันอะประมาณเนี้ยแต่มันไม่มี Data แบบว่าชัดเจนเหมือนกับศูนย์นำเข้าเท่าไหร่เพราะพวกเนี้ยส่วนใหญ่เป็นรถเกร
เบนซ์ออกมาไอ้นี่ตามมา
ยอมไม่ได้อ่า
ไปปะทะกันอยู่ในรายการแข่งขัน ดี ที เอ็ม
อืม
ใช่
ที่สนามเนอร์เบิร์กริง Golden Era ดี ที เอ็ม ท่านดู YouTube ข้างล่างได้โอ้ที่บินเปกไฟแลบกันนั่นแหละ
ใช่ มันเลยอ่ะเออ
คู่นี้เลย
อันนี้เลยฮะ
ใช่อันนี้เลย
คู่กัดกันเลยตำนานระดับโลกเลยคู่นี้วันนี้ราคาชี้นำขายปลีกสูงสุดเท่าไหร่ครับ
อุ้ยถ้ารถแท้นะรถแท้สองล้านกว่า
คันนี้แท้ป่ะ
คันนี้แท้
โอ้โห ตายแล้ว
เฮ้ยไอ้อาร์ตมันจะพังเปล่า
ไม่พังเลขตัวถังมันจะเป็นศูนย์สามสี่อ่ะเนี่ยมีเลขสามสี่
อ๋อ
ถ้าเกิดมี A เป็นพวกสเปคอเมริกันอย่างคันนี้เป็นสเปคอเมริกันโครงซ้าย อ่า
แล้วถ้าเป็นสเปคขับขวา
ดับเบิลยู ดี บี สองศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
ศูนย์สามสี่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็น
แต่ถ้ามีอะดูไว้ถ้ามีศูนย์สามสี่หรือสามสี่นำหน้าก็คือเป็นรถแท้
รถแท้
ใช่
สิ่งที่แตกต่างมาก็คือมีภายในใช่ไหม
อ่าจริงๆฝากระโปรงก็ต่าง
อย่างไงวะก็มันเหมือนกันนะ
ถ้าของแท้เนี่ยมันจะมี
กระดูกงู
เออเพิ่มขึ้นสองอัน
ถ้าของของเดิม
ของเทียมไม่มีของเทียมมีแค่สองอันขวา
มี
เออแจ๋วว่ะ
อันนี้เด็กเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
โคตรแจ๋วเลย
แม่งสุดยอดความรู้แม่ง
ไม่ธรรมดา
หรือผ่านมาหลายคันเจ็บมาหลายคัน <laughs> คันนี้ย้ายคันนี้แท้
สุดยอด สองคันที่แท้คู่ คันนี้ย้ายคันนี้แท้
ใช่
ซึ่งนี่คือการลงทุนของคุณ
ใช่ครับจริงๆลงทุนกับ รถย้ายเนี่ยก็ได้เหมือนกันรถย้ายก็ขึ้นถ้ารถแท้ขึ้นรถย้ายก็ขึ้นเพราะอะไรมันแพงขึ้นไง
อืม
แล้วรถย้ายราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ล้านหนึ่งประมาณล้านกว่า
ห่างกันเท่าหนึ่ง
เท่าหนึ่ง
ห่างเท่าหนึ่ง
มาดูคันนี้ครับตำนานผมเคยเล่น อี สามสิบ รู้จักครั้งแรกซื้อท่อไอเสียผมกี่ปี
อ่า
โอ้สองมั้ง
สองปี
สองสามปีอะ
วันนี้มาถ่ายเพิ่งเอาท่อมาให้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อซื้อ
ก็ถามมันดิ
จริงเหรอเนี่ย
ใช่ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เอาท่อมให้ไม่ถ่ายนี่อ๋อเนี่ยเอาท่อมให้ปุ๊บอ่ะโอเคโอเคถ่ายได้
ต้องขอบคุณพ่อไอเสียด้วย
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยมันคือยังไง
เอ็มสาม ก็อันนี้เป็นรถ ยู เอส spec จะเป็นพวงซ้ายเกียร์ไม่ใช่ dogleg อ่าก็
มันมีขวาไหมครับอ่ะเถียงกันชิบหายใน
ไม่มี
อี สามสิบ
คือถ้ามีก็คือแบบคันสองคันในโลกทำมาเป็น prototype อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า production line อี สามสิบ ทุกคันเนี่ย พวงซ้ายหมด
ใน ไอ จี
เพราะว่าเครื่องมันตำแหน่งเนี่ย
อืม
ผมว่ามันเอียงขวาเนี่ยพอคนมานั่งขับซ้ายเนี่ยมันจะ balance น้ำหนัก
เครื่องมันอยู่นู่น
อ่าใช่ไหม
อืมเออ
ท่อไอดีมัน
ถ้า
เออเออ
อยู่นี่
เกิดว่าเราทำขับขวามันมีคนเคยทำขับขวาแล้วฟาด
เออใช่ใช่
เขาบอกว่าจริงๆ อี สามสิบ เอาจริงๆเลยนะออกจากลายผลิตไม่มีขับขวา
อืม
อืมไม่มี
แต่มันจะมีโชว์รูม บี เอ็ม ที่ได้รับสิทธิ รู้สึกอยู่ที่ ยู เค
ใช่อังกฤษ
เป็นตัวแทนจำหน่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู
อืม
และได้รับสิทธิ์ในการย้ายจากซ้าย
อืมไปขวา
เป็นขวาคือถ้านับตามคนเล่นรถจริงๆ
เฉพาะ M นะเฉพาะ M
พอเอ็ม
มันไม่มีขวา
อืมอืม
มันจะต้องเป็นซ้าย มันเกิดมาเป็นอย่างนี้แล้วหน้าตาคือกันชนเหมือนจะเหมือนแต่ก็ไม่เหมือนธรรมดาโป่งก็เหมือน
อืม
อี โว เหมือนกันเห็นไหม
อืมอืม
ใช่
ใหญ่
ใช่ใช่มีโฟ
โป่งหลังอะสวยเสาซีเสาซีมันทำมาแบบหนาขึ้นเพื่อรับแรงบิด
คุณ รถที่ทำเทียบเขาจะใช้ครอบเอา
ไฟเบอร์ครอบ
ไฟเบอร์ครอบพอไฟเบอร์ครอบมันจะดูรู้เพราะกระจกมันก็ไม่ใช่เพราะธรรมดาเนี่ยกระจกมันจะไปสุดตรงนี้
อืม
อ่ะฮะ
ตรงขอบชิ้นในนี่เห็นป่ะ
ต้องตีกระจกใหม่
โอ้โห
นึกออกไหม อันนี้มันยาวกว่าเดิมออกมา
แสดงว่าย้ายก็ค่อนข้างยากเลย
โอ้โหแทบไม่มีถ้าจะย้ายก็คือต้องเอามาทั้งคันแล้วก็ เสียบเข้าริมอ่ะอ่าเสียบเข้าริมน่าจะจบ
ตัด อืม มีคนทำไหม
มีเยอะ
มี
มีใช่ไหม
แยะ
ป้ายแดงมาราคาเท่าไหร่
ไม่รู้เกิดไม่ทันพี่
ผมว่าน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดป่ะ
สองล้านกว่าปะ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดใช่ไหม
แปดสิบหกแปดเออเจ็ดแปดสิบแปด
เอ็ม สาม ไม่มีไฟท้ายสามชั้นนะครับ
สองชั้นอย่างเดียว
เป็นสองชั้นเท่านั้นคู่แข่งกับนู่นแล้วไม่พอเป็นตำนานตีคู่กับก็อดซิลล่าเว้ยวันหนึ่ง อาร์ สามสิบสอง ราคาขึ้นไอ้นี่ยังไม่ขึ้นนะ
อ่า
แต่แป๊บเดียว สามสิบสองเท่าไหร่ไอ้นี่ก็เท่านั้นอะ ไอ้นี่เหนือแพงแพงกว่าไอ้นู่นใช่ไหมแพงกว่า
แพงกว่าแพงกว่ายังไงก็ต้องแพงกว่า
นี่ราคาอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยราคาปัจจุบันเลย
ถ้ารถถูกต้องนะถ้าเป็นถูกต้องก็ต้องมีสามนะ
ฮะ
สามล้าน
อืม
เดี๋ยวแพงกว่าป้ายแดงอีกเหรอ
สามล้าน
อ่าปกติ
เราคุยกันว่าถูกต้อง
เออ
แต่ไม่เนียนด้วยนะสามล้าน
โอ้โห
อืมถ้าเนียนๆกิ๊บๆนะสี่ห้าล้านมีคนสู้อ่ะ
คันนี้คือแท้
แท้คันนี้แท้
Certify คืออาร์ตส่งเลขตัวถังไปที่เยอรมัน
อืม อืม
เยอรมันเช็คไปในประวัติข้อมูลเฮ้ยคันนี้คือ เอ็ม ทรี แท้
อืม
ส่งใบ cer กลับมาเลยไอ้นี่ก็เข้ากรอบเลย
ใช่
โอ้โห
แขวนเข้าผนังห้องเมืองไทยมีกี่คัน
เมืองไทยแท้ก็มีสิบกว่าคันนะผมว่ามีสิบยี่สิบคันแหละ
สิบกว่าคัน บี เอ็ม ของอาร์ตก็จะมีซีรีส์ห้า อี สามสี่
อ่ามี เอ็ม ห้า กับ เอ็ม สาม
คือ บี เอ็ม ตลกอย่างนึงนะเท่ที่ เอ็ม สาม อี สามสิบ อย่างเดียว หลังจากนั้นเอ็มห้า
อีสามหกนี่หน้าตาเหมือนกับ
อี มึงแยกไม่ออกอ่ะ
รถบ้านเลย เขาบอกว่าสปอตตัวถังต่าง
ถ้า
รถแท้มันน้อยมาก มันไม่มีใครที่เอารถแท้กับรถทำอ่ะ มาจอดข้างกันแล้วรื้อออกทั้งหมด ถ้ารู้ M ไม่ M ดูง่ายพี่
ดูไหน
ดับเบิลยู บี เอ จะเป็น บี เอ็ม ธรรมดา ถ้า M แท้จะเป็นดับเบิลยูบีเอส
ดับเบิลยูบี เอส
ราคาราคาเป็นไงตอนนี้
เอาจริงถ้าเกิดผมขายนะ อี สี่หก เอ็ม สาม มันประมูลกันไปสามล้านกว่า
อืม
ไอเนี้ยที่ต่างประเทศมันไม่ได้ถูกกว่า
อืม
อี สี่หก แล้วก็ในไทยลดน้อยกว่า อี สี่หกเอ็มสามแท้อีกอะ
อืมอืมถูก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 
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยให้ผมขายต่ำกว่านั้นเยอะผมก็ไม่เอาดีกว่า เก็บไว้ดีกว่าอันนี้เก็บไว้
อืม
ซื้อถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะตลอด
ได้มาไม่ถึงล้าน
อืมตอนเนี้ย ก็ก็เข้าใจคำว่าลงทุนยังในคอนเทนต์เราคือ
เข้าใจแล้วโอ้โห
คือวันเนี้ยอาร์ตเดือดร้อน
เออ
ก็เลยจะแต่งงานใช่ไหม
ใช่ฮะ
หาเงินแต่งงาน
อ่า
กระเด็นเนี่ยหนึ่งสองสาม ได้งานแต่งชุดใหญ่เลย มึงจะเอาขนาดไหนอ่ะ
เออ
อีกหนึ่งคันในรถยุโรปที่น่าสนใจ
อ๋อ
จากสแกนดิเนเวีย
ไวกิ้งนี่
สมัยก่อนอะตอนผมใช้วอลโว่อะผมมองแปดห้าศูนย์แวนเป็นรถที่สวยมาก
อันนี้ผมก็มองว่าสวยอยู่
แต่ แต่มันจะต้องสวยคือต้องเป็น ที ไฟว์ พอมาวันหนึ่งผมว่าสักสักเจ็ดปีที่ผ่านมา อยู่ดีๆเนี่ย คนตามล่าหาไอ้รถรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นรถที่ไม่ใช่ ที ไฟว์ หรืออะไรกลับมามันเพราะอะไรอ่ะ
เทอร์โบยังเล่นกันวอลโว่เนี่ยถ้าเกิดเป็น
อืม
ที ไฟว์ เฉยๆอ่ะคุณดูดิสองแสนบาท
อืม
ได้โวได้รถยุโรปแวน
อืม
อืม
เทอร์โบสองร้อยกว่าม้า
อืม
อืม
คุณหาอย่างนี้ใน บี เอ็ม Benz ไม่ได้ สไตล์กล่องเหลี่ยมๆเนี่ยแต่ก่อนดูว่าแบบเมื่อปี สองพัน คิดว่าเอ้ยแม่งเริ่มแบบล้าสมัย
เอา
อ่า
พอมาตอนนี้เออเริ่มแบบเออคลาสสิกดีว่ะ
ใช่
อ่ามันได้ได้อายุอ่ะเหมือนมะม่วงอ่ะสุกพอดี
อ่า
ไอ้นี่เปรียบเทียบซะอยากซื้อข้าว
อืม
แหม่
เหนียว เออ
น้ำกะทิราดอร่อยเลย
เอ อ
ถ้าตัวพิเศษหน่อยก็จะเป็น T ที ห้า อาร์ เครื่องจริงๆอะเหมือนกัน แต่ว่ากล่องอะแรงกว่า ม้าสิบกว่าตัวมากกว่า สิบห้า ตัว ภายในเนี่ยดีไซน์โดย Porsche จะเป็น Alcantara ครึ่งหนึ่งที่ปีก
ก็คือแบบนี้เลยคันนี้คือ original
อ่าใช่ คันนี้คือ original คันนี้คือคันแท้ รถแท้มี
ไม่
สิบ คันในไทย แต่ว่าคันนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นเหลือง manual
ใช่ผมเลยจะบอกเลยมันเป็นเกียร์ธรรมดา
อ่ามีอยู่สองคันในไทย
คุณหาจากไหนวะอ่ะบอกได้บอกบอกไม่ได้ไม่เป็นไร
เออ
บอกได้เนี่ยผมเจอคันไหนรู้หนึ่งจะต้องเจอเจ้าของก่อน เจอเจ้าของ
กูก็อยู่ในโซเชียลเหมือนที่มึงอยู่ กูว่ากูก็ติดมือถือกูก็ search ไม่เคยเจอมันมีวิธียังไงขอ
เออ
เอาง่ายๆโบเจอคนที่เขาแบบในกลุ่มเนี้ยโพสต์ว่ามีแบบโพสต์อวดอะชุดโพสต์อวด
ลึกกว่านี้หน่อย
ก็ขอซื้อเลย
บอกราคาได้ไหม
เคยซื้อนะ
เออ
หกแสน
ขอซื้อต่อนะตอนนี้ต่อหน้ากันเลย
โอ้ต้องบอกราคาเลยเหรอ
บอกเลยเอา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 คร่าวๆคร่าวๆไม่ต้องเน็ต
เออ
ล้านกว่าบาทต้องล้านกว่าบาท
ทุกตัว
ล้านกว่า
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจใน YouTube ที่จะเข้าจะงงเยอะมาก
เออ
อืม
เออ
เคยซื้อหมายความว่าไม่ใช่คันนี้
ใช่
ไม่ใช่คัน
เออ
เคยซื้อที่ถูกที่สุดคือหกแสนคันต่อไปเช่จำได้ไหม
นี้
นี่ไง วันนี้ผมพาท่าน
เฮ้ย
กลับมาหาลูกรักของท่านซึ่งท่านเพิ่งโพสต์เมื่อวานว่าท่านถึงซื้อ
เออ
ส่ง
อยู่บน
ใช่
มาให้
สไลด์
ใช่ใช่
ส่งมาให้ดูด้วย
ใช่
เออ
และนี่คือรถเก่าของท่าน ที่ท่านน้ำตาไหลเฮียปอราชพฤกษ์
ปอ เนี่ยปอ
ตอนขายกำไร
โอ้นะ
ครึ่งเท่าไม่จบ รถคันนี้มันสาบสูญหายจากสารระบบสกายไลน์ไปเลย ไทยปันมึงจะบ้าเหรอ
อยากขายกันแพงๆเออ
แม่งแพงอีกได้ไง แม่งแล้วคนไม่มีตังจะจับต้องได้ยังไง
ใช
มันเป็น่แค่ความฝัน
แต่ก่อนสามล้านคนด่าไอ้เหี้ยแพงชิบหาย
อ่า
อืมรถโอ้โหไม่น่าแพงในรถเก่าแล้วอะ
อ่า อืม
คุณช่วยพูดหน่อยครับสกายไลน์ทำไมมันถึง
ก็ อ่าสกายไลน์เนี่ยต้องบอกว่าทุกคนชอบนะที่อเมริกาเนี่ยสมัยก่อนมันไม่เอาเข้ามาแต่ว่ากฎหมายคือต่ำอายุไม่ถึงยี่สิบห้าปีนำเข้าไม่ได้แล้วเนี่ยแม่งเพิ่งถึงเมื่อปีสองปีที่ผ่านมามันก็จะมีคนที่เขาซื้อกว้านจากญี่ปุ่นมาไว้ที่
หายขึ้นไปขนาดนั้น
free zone ในอเมริกาเพราะฉะนั้นรถมันจะหายสาบสูญเลยเอาอะไรเอาเข้ามาไม่ได้ทำให้ราคามันชูดขึ้นทั่ว
อืม
อืม
โลกแต่ก่อนเนี่ยล้านกว่าบาท
อืม
อ่า
ล้านสองก็ซื้อได้แล้วใช่ไหม
อืม
อืม
เยอะแยะพอมาสองล้านหกคนด่าโอ้โหแม่งซื้อแพง
เออ
อืม
ใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ว่าท่าน ท่านจะหวังว่า ซี แอล วี ของเชษ
อืม
จะต้องเก็บแล้วราคาขึ้น
อืม
เป็นไปไม่ได้
ใช่
แต่ราคาทรงเป็นไปได้
อ่ามันไปได้เพราะมันถึง
ใช่
bottom แล้วมันก็ใช้งานได้คือพวกนี้มันกำไรใช้รถมันไม่เหมือนกันอันนี้กำไร
อ่า อ่า
ใช่
เก็บอันนี้กำไรใช้
อืม
ที่ต่างถ้าคุณเจอโชคดี เจอ ซี แอล วี รุ่นคุณวิ่ง สิบแปด กิโลเมตร
อ่าอันเนี้ย
คุณป้าจอดอยู่ในบ้าน ในร่ม สิบแปด กิโลเมตร ไม่เคยทำอะไรเลย
โอ้
อย่างนั้นคุณเอามาเก็บ
ได้
ถือว่ามีราคาขึ้น
ใช่
คราวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานแม่งไปทั่วไทยแล้วนะ
เออเอามาจากภาคใต้เลยวะ
<laughs>
อยู่ญี่ปุ่น ย้ายมาอยู่เรวดี
ใช
เรว่ดีย้ายไปอยู่ราชพฤกษ์โดนมือขวาขโมยไปอยู่ปากเกร็ด ขายต่อให้โชคชัยสี่
โอ้โห
ขายต่อให้รามอินทรา
อ่า
ไปรู้อีกทีอยู่ภูเก็ต
ฮะนี่ไปภูเก็ตด้วยเหรอ
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งซื้อไป
ฝรั่งนี่เขาเอาไปนะก็ไม่ทำอะไร ไม่ได้ค่าไปจอเฉยๆ
<laughs>
จริงเหรอ
ไอ้นี่ก็ซื้อมาก็ investment กำไรกันเป็นทอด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 รถแบบนี้ไม่มีราคากลางแล้ว
<laughs> เออ ใช่
อืม
คือสุดท้ายมันอยู่ที่พอใจซื้อพอใจขายเฮียปอครับคิดถึงก็มาขออาร์ตขับได้อาร์ตให้
โอเคปอ อ่าขับได้ขับได้
เออโอ้โห
เดี๋ยวถอดสายไม้ทิ้งเรียกไม้ได้ไม่ขึ้น
จะบอกให้ล้อเนี้ยเมื่อก่อนล้อสีดำ
<laughs>
จี ที อาร์ นะต้อง จี ที อาร์ ไม่ใช่ จี เอส นะ
อืม
ชุดละหมื่นแปด
อืม
ไอเนี้ยเอาเข้ามาไม่มีใครซื้อวันนี้สกายไลน์ฮิต
อ่า
ล้อบ้าเนี่ยมึงมีตังค์มึงซื้อไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
มัน
แม่งแพงสัตว์
แพงแพง
มาดูคันนี้รถเมียน้อยครับ
จี ที โฟร์
ทำไมคุณถึงเลือกลงทุนกับ จี ที โฟร์ ครับถ้าเป็นผมผมไม่ลงทุนครับ
รถมันมีน้อยในไทยมีสิบสองคัน
พื้นฐานเซริก้าตากลมนะครับบ้านเราเรียกมันคือขับหน้านะครับบริษัทโตโย
อืม
ใช่
ต้ามอเตอร์ประเทศไทยนำเข้ามาเรานับกันที่เป็น จี ที โฟร์ แท้นะครับไม่ใช่ตากลมใส่
ใช่
part
อืม
คือจริงๆมันต้องเป็น เอส ที สองศูนย์ห้าแต่พอมันเป็นรถรถที่เอาเข้ามาเป็นสเปคส่งออกอ่ะของญี่ปุ่นมันจะเป็นเลขสิบเจ็ดหลัก
อืม
เจ ที อะไรเงี้ยแต่ว่าเจ็ดหกสี่ห้าเนี่ยคือสองศูนย์ห้า เจ็ดหกสี่แล้วก็ไปห้า
มันคือรถที่ส่งออก
ใช่รถส่งออก
มันไม่ใช่เจ ดี เอ็ม
อ่าถ้า เจ ดีเอ็ม
อืม
จะเป็น เอส ที สองศูนย์ห้าจะเป็นเครื่องเทอร์โบน้ำอ่าเติมน้ำตรงนี้ เป็นเทอร์โบ water to air
ราคาเป็นไงตอนนี้
ก็ประมาณล้านหนึ่ง
คือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดใส่ part จบเลย
ใส่ part ก็คือดูเป็น จี ที โฟร์ look look like จี
ใช่ แต่ว่าพื้นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เหมือน
ทีโฟร์ ตำนานของมันที่ฮิตก็คือมันอยู่ในการแข่งขัน ดับเบิลยู อาร์ ซี
ใช่ แล้วก็แพ้
Rally
ไม่ใช่แพ้
แพ้
จะชนะแหละ แต่โดนจับโกง เลยโดนแบนเลยโตโยต้าหลังจากนั้นก็เลิก เลิก ดับเบิลยู อาร์ ซี ไปพักหนึ่ง
ถูกจับได้ว่าโกง
ใช่ เพราะมันใช้ท่อเขาเรียกว่าอะไร ใช้ plate เปิดอากาศให้เทอร์เข้าเทอร์โบมากขึ้น แรงม้าก็เลยเพิ่มขึ้น
ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ต้องสีขาวคาดคาสตอลคู่กัดกับไอ้นี่
พี่โก้มีก็ต้องมี
ไม่เกี่ยวกับกู ไม่เกี่ยวกับกูอ่ะเชื่อดูต่างจาก อี โว กูยังไง
เบาะไงต่างแล้ว
อ่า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 ไม่ผิด
เฮ้ยนี่
เอ
นี่ในมือ
อ่
อน่า
หมุนมือหมุนมือ
า
สนใจ
หมุน
เฮ้ยทำไม อี โว มือหมุนวะนี่ไอ้
ประมาณนี้นะเออก็คล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันแต่เบาะ
สิ่งที่ท่านผู้ชมฟังเชษพูดท่านผู้ชมถ้าท่านไม่รู้เรื่อง อี โว ท่านจะบอกว่าคันนี้คือ Lancer
ใช่
อธิบายครับฟังสิ
Lancer เนี่ย Evo เนี่ยจะมี สอง รุ่นย่อยคือ จี เอส อาร์ และ อาร์ เอส
อ่า
อ่า จี เอส อาร์ ก็คือรุ่นแบบพี่โก้ก็คือเอาไว้เป็น road car ขับสะดวกสบาย แต่มันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า
อืม
อาร์ เอส เป็นตัว option ต่ำ เป็น Race Ready เบากว่ากัน แปดสิบ โลหนึ่งเนี่ยกระจกไฟฟ้าเอาออก เฟืองท้ายก็จะเป็น Limited Slip แทนที่จะเป็นเอ
ไม่ใช่เอ วาย ซี
วาย ซี เกียร์จะเป็น Close Ratio แอร์ไม่ auto กระจกก็ไม่มีปัดหลัง กระจกพวกนี้จะบางกว่า เป็นกระจกชั้นเดียวนะฮะไม่มีแอร์แบ็กอย่างที่พี่โก้บอกเบาะไม่ Recaro เบรกไม่ Brembo คือเอาออกหมด ถ้าเกิดรื้อเบาะมาจะรู้ไม่มีแผ่น damp เลย ดิบๆ
แต่เขาเทียบกันมาแล้ว อาร์ เอส กับ จี เอส อาร์ ถ้าคุณปะทะกันอยู่ในสนามเดียวกันเขาว่ามันก็วิ่งสูสีมันอยู่ที่ใครออกก่อนแค่นั้นแหละ
อืม
มันเป็นเฟืองท้าย Limited Slip
แรงเครื่องยนต์
สาดเข้าไปได้เลยแต่ถามว่าคมกว่า เอ วาย ซี ไหม เอ วาย ซี เนี่ยสาดเข้ามามันจิกเข้ากลวยแล้วมันไปได้เลยแต่ไอเนี่ยล้นไปเยอะเลย
<laughs>
อ่าแต่เฮ้ยทำไมไม่ดีแล้วทำไมมันยังราคาขึ้น
อ่า
รถมันมีน้อย
มีน้อยสิบไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จี เอส อาร์ สามล้านสาม อาร์ เอส สองล้านเก้าอะไรอย่างเงี้ยเยนนะเยนใช่ก็จะถูกกว่า แต่ปัจจุบันอ่ะรถมันหายาก เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันผลิตน้อยสองเนี่ยผลิตมาปุ๊บแม่งก็เอาไปแข่ง
พังไปหมดแล้ว
พังไปหมดแล้วเหลือ
ดูใน YouTube ได้ที่คว่ำกันชิบหายนะกันไอ้หมดทั้งนั้นแหละ
เอ่อเหลือ
ก็เท่าว่าถ้าเกิดผมเปรียบเทียบตอนนี้คือ
ใช่
อาร์ เอส ก็แพงกว่า จี เอส อาร์ แล้วดิ
ถ้านับรถแท้นะ
อ่าถ้ารองเท้าแพงกว่าอยู่แล้ว
แท้กว่าอยู่แล้ว
อย่างตัวเนี้ย หกจุดห้า ที่เป็น อาร์ เอส อ่ะที่ญี่ปุ่นผลิตมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าคัน
ไม่นับที่ตายห่ากันในแข่งขันนะเหลือรอดมาถึงตรงนี้
บ้านเรามีเยอะปะ
โอ้โห
เท่าที่เห็นมีคันนี้คันเดียวนะ
ใช่
จริงเหรอ
ก็เนี่ยมีคันนี้คันนี้ที่เป็นทอมมี่นะ
แล้วแล้ว แล้ว อาร์ เอส เนี่ยผลิตมาเนี่ยสีขาวทุกคัน มีสีแดงคันเดียว
โอ้โห
อืม
ผมก็เลยทำคันนี้เป็นคันที่สองแม่งแพงตรงนี้พี่ ติ๊กเกอร์ สามหมื่นกว่าบาท
สติ๊กเกอร์สามหมื่นกว่า
เดี๋ยวสติ๊กเกอร์สามเส้นเนี่ยนะ
เออ
ติดโดยเฮียตองติ๊กเกอร์
เออจะตรงจะตรง
สีแดงจะมีสติ๊กเกอร์สีอื่นไม่มี
ไม่มี เป็น option ซีเป็น option
ไอ้ที่เราเห็นใน YouTube ไปแปะกันเอาเอง
ใช่
อืม แม่ง งามชีพหาย
น็อตมันชุบทุกตัวถอดไปชุบหมดเลย
อันนี้คือ original เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดิมๆเลย
มันเทียบไม่ได้ของผมมันซิ่ง
โอ้โหเออ
อ่าของพี่โก้
ของเขามันเดิม
performance อันนี้ขับไม่ค่อยได้ไม่กล้าขับ
ราคาณปัจจุบันเลยนี่เป็นไง
ไม่ไม่มีราคาพี่
ไม่มีราคากลาง
แล้วแต่ความพอใจ
อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะทำคันนึงอ่ะตอนนี้มันหา
ไม่มี
หกจุดห้า ไม่ได้แล้วไงถ้าเกิดต้องไปซื้อจากญี่ปุ่น
เออ
หกจุดห้า ก็มี สี่ ล้านเยน ห้า ล้านเยน แต่ว่าปัญหาก็คือ อาร์ เอส อ่ะไม่มีขาย
มึงมีตังค์ก็ไม่มีรถ
ที่ญี่ปุ่น สี่ ล้าน ห้า ล้านเยนเนี่ยคือ จี เอส อาร์ อาร์ เอส ไม่มี
ราคาสุดท้ายที่ประมูลจบไปครับคุณโพสต์อยู่บอกหน่อย
โอ้แพงนะ
ที่ยูเค
ถ้าที่ที่ ยู เค เนี่ย หกหมื่นกว่าปอนด์ตัว อาร์ เอส อ่ะ
คุณว่ากันชนหน้าเอาวันนี้ไออาร์ตขับไปเนี่ย แล้วมีอะไรไม่รู้กระแทกลงมาโดนกันชนหน้าแตกต้องเปลี่ยนพวกกันชนหน้าชิ้นนี้กี่บาท
เออ ห้าหมื่นป่ะ
เฮ้ยมันใกล้เคียงนะ
เออใกล้เคียงนะเออ
ใกล้เคียงนะใกล้เคียงใกล้เคียงมึงมึงใช้ได้กันชนประมาณหกหมื่นหก
เอาเหรอ
อืมประมาณ
หมื่นห้าเจ็ด
เออ
หกหมื่น
หมื่นตอนนี้
เออเออ
เอฟ เค ทู ในการลงทุน investment ของ Auto Collectible เป็นไงครับด่าแม่งหน่อยสัตว์
นี่
เอ้ยก็โอเคนะ
เอ้ย
ไง
เออ
เป็นไง
เป็นไง
คือมันจะไปหวังราคาขึ้นเนี่ยคงไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นรถที่ราคาได้ใช้แน่นอน
อืม
ใช่
performance ดีแต่
อืม
ใช่
ว่าตกน้อย
อืม
ใช่
อ่าถ้าเกิดคุณไปราคาเท่ากันคุณไปซื้อเบนซ์รุ่นใหม่ขับโอ้โห
อืม
ล่วงกระจุย
ขาดทุนร่วงกระจายใช่ไหม
นี่
อ่าเอฟ
เออ
เค ทู ราคามันทรง
เท่าที่เขาบอกมานะมีประมาณสิบสองคันในไทยแล้วตอนนี้อ่าสเปคญี่ปุ่นเจ็ดร้อยห้าสิบคัน
อ่า อืม
นอกนั้นเป็นสเปค ยู เค หมดเลย
โอ้โหก็ทำการบ้านมาดี
อืมโอ้โหใช่
เฮ้
ก็ทำการบ้านมาดีนี่หนึ่งคันนะครับมาดูอีกหนึ่งคันในตำนานเฉินหลงอาร์ตพาดูหน่อย
ใช่ นี่เห็นลงอีกแล้ว
อ่า
โมโต
อันนี้ก็
ชื่อส่วน
อี โว สาม
อืม
อ่าก็นี่ตัวแท้ก็จะเป็น ซี อี เก้า เอ
อี โว ล้านหมดถ้าแท้
ถ้าแท้ร้านหมดละ
โอ้โห
แล้วล่าสุด เจ ซี Auto Car ซื้อ อี โว หก ยู เค Spec
อ่าคันนั้นเนี่ย
ล้านแปด
ฮะ
อันนี้เราพูดถึงราคาเต็มที่ในเน็ตนะเราไม่รู้ผมไม่รู้ว่าหลังบ้านเขาไปคุยยังไงนะ
อ่า อ่าก็คงมีต่อบ้างแหละแต่ว่าหายากมากอันนั้นหนึ่งเดียวในไทยนี่บอกพี่โน้ตบอกว่าเดี๋ยวรอเลย
โอ้โห
ขอขอคิวแรก
นี่คือ
แต่บอกขอขายไตรอเลย
Evolution ทรี
ใช่
ซึ่งจะมากับเบาะ Recaro เอส อาร์ ทู
คันนี้ชอบกลิ่นมัน
นี่แหละคือตำนานที่ทำให้ Evolution โด่งดังมาถึงวันนี้
อืม
ประเด็นคือใครมีอยู่รักษาให้ดีนะครับแล้วจอดในร่มไม่มีรถแล้ว
เซียงกงไม่เอาเข้ามาแล้ว
ไม่มีรถแล้วครับ
เพราะไม่มีรถอย่างเงี้ยเหรอ
น้อยที่ญี่ปุ่นแพงม
ไม่มีรถแล้วครับ
ันมันแพงขึ้นแล้วไงเครื่องก็เดิมๆอันนี้ผมชอบคันนี้ตรงที่ว่ามันแห้ง
ฝากระปีถ้าเป็นฝาแดงคือ
อ่า
วี อาร์ โฟร์
อืม
ใช่
อ๋อ แต่ในมิตซูดูยากครับเอาเข้าจริงๆในตัวมิตซูตัวท็อปหลายๆตัวมันก็ใช้เครื่องยนต์ สี่ จี หกสิบสาม นี่แหละ ที่เราพามาผมต้องบอกก่อนไม่ได้อวดว่าน้องเขารวย
อืม อืม
ไม่ใช่นี่คือการลงทุนทั้งหมดในชีวิตเขา
เป็นหนี้พี่ผมกู้มาทั้งนั้นอ่ะ
อืม นี่คือการลงทุนไม่เจ็บ
<laughs> ใช่
ไม่เจ๊งอ่าเรียกภาษาไทยว่าไม่เจ๊ง
ไม่เจ๊ง
อ่า
ได้ขับก็ยังมีความสุขได้ลูบคลำก็มีความสุขกำไรอีกอย่างหนึ่ง
แล้วผมถามเลยดิถ้าอย่างเงี้ยอีกประมาณสักสามสี่ปีราคามันจะขยับขึ้นไปอีกปะ
แน่นอน ล้านห้าก็ยังไม่ขาย
ขายแล้วพี่
<laughs> นี่ไงแม่มึงก็ชงหวานเจี๊ยบเลย
ต่อมาครับคันเป็นรถที่เป็นรถในใจของพิธีกรโก้อย่างยิ่งยวด
นี่ เออ
อดีตโก้เคยมี Supra เจ แซด เอ เจ็ดสิบ
ไม่แต่แต่แต่อดีตโก้ก็เคยคิดผิดที่ว่าโก้ไปซื้อเล็กซัสนี่เหรอ
อ่า
ผมเล่าให้ฟัง ดอกแรกผมไปกับพระบิดาผม Supra แปดสิบ จอดคู่กับ Aristo เจ แซด เอส หนึ่งหกหนึ่ง รู้สึกว่าล้านแปดทั้งคู่อ่ะ
ไม่รถครอบครัวไงสี่ประตูไง
ผมเลือก Aristo
อืม
เออ
เพราะผมมองว่ามันคือแพลตฟอร์มเดียวกับ Supra
เออ
แต่มันสี่ประตู
แน่
แล้ววางแผนว่าเป็น investment แต่เด็ก
อ่า
คิดเอง ว่ามันต้องขึ้น เพราะ Supra ขับแถวรัชดาเจอทุกวันขับมาใช้เวลาประมาณสี่ปี
ล้านแปด
ขายไปหกแสน แต่ก็ไม่เจ็บเว้ย
ไม่เจ็บเหรอ
เพราะ Supra เหลือคันละแปดแสน
เออ
อ๋อ
ผ่านเวลามาอีกประมาณสักห้าปี
เออ
นั่งประชุม Souped Up
อาริโต้ขึ้นแน่นอน
Supra สีแดง
อืม
รถจดประกอบเทอร์โบหก
เออ
speed
โอ้โห
เออ
แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท เดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวเดี๋ยว
สีแดงด้วย
เดี๋ยว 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 ประชุมไปที่พิธีกร
เออ
ประชุมเสร็จออกมาลืม กลับไปดูอีกทีเขาขายไปแล้ว
อ้าว
โหแปดแสน
ก็ทำใจไม่ใช่เนื้อคู่
อืม
ไม่ใช่รถเราอ่ะ
เวลาพลิกแค่มาแค่หกเดือน
หกเดือนเอง
คันแดงคันนั้นอะ
อืม เหลือจะแสนบ้าคน
ล้านสี่พาไปอีกสองเดือนล้านแปด
โอ้โห
แล้วล่าสุด
กำไรหกล้านอ่า
สองล้านกว่า
เรียบร้อย
ปัจจุบันอ๋อเจ็ดเจ็ดสามล้าน ควายไง
โอ้โห
ควายมาใส่ล่างอยู่
โอ้โห
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จับ Supra ก่อนคนอื่นทำไมถึงเลือก Supra ครับคันนี้อยู่กับคุณมานานมากแล้ว
อ่าผมไปดูในอเมริกา Supra แพงกว่าสามสอง
อืม
อ่ะก็ยอมกั้นซื้อล้านปลาย เอาเพราะคิดว่าเฮ้ย Supra ที่สวยๆที่อังกฤษเนี่ยไอ้ที่อเมริกาเนี่ย แสนเหรียญ
อืม
แสนเหรียญมันสามล้านถ้าซื้อรถที่ไทยถูกกว่าที่อเมริกาซื้อเลย
อืม
คันนี้เป็น minor change ไฟหน้าเป็นโครมดำไฟท้ายเป็นรมดำถ้าตัวแรกที่ผมเห็นคือโครเมียมหมดเลยคันนี้เป็นรถที่ผมเกลียดมากรุ่น
อ่า อ่า
minor change
ทำไมอ่ะ
เพราะลิ้นหน้าไม่มีสเกิร์ตแต่ข้างหลังข้างๆเสือกมีมันกลายเป็นเวลาวิ่งเนี่ยตรงกลางต่ำ
อ๋อมันจะดูตรงกลางต่ำ
หลังต่ำแต่หน้าสูง
นี่
อ่าแต่คันนี้กรองอากาศไม่เดิม
อ่าคันนี้ไม่ค่อยเดิมเท่าไหร่
มันต้องเปลี่ยนอะ
อืม
เอาไว้ใช้งาน
ใช้งาน
ใช่
อืมใช้งานคันนี้กะซื้อมาใช้เลยอ่ะ
ใช้งาน เมื่อก่อนเคยมีต้องพ่นสีเป็นสีน้ำเงินสีแดงสีอะไรกันนะ
เออ เออ
ปัจจุบันนะ เขียวเดิมสวยๆอะ ฝากับหมื่นนะพลาสติกโง่ๆนะ
จริงเหรอ
น็อตแปดตัวปะใช่ น็อตสิบตัวเนี่ยตำนานเมื่อก่อนแม่งคันโคตรใหญ่แล้วเราเด็กๆอ่ะ
แต่จริงๆสาเหตุอย่างหนึงที่ซื้ออะว่าเพราะว่าไอ้ช่วงนั้นน่ะไอ้ตัวตัวรุ่นใหม่มันออกมาพอดีแล้วมันแบบคนมันผิดหวังอ่ะ
เก้าศูนย์
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย รุ่นเก่ามันก็น่าจะกลับมาฮิต
อ่า
อืม
แล้วก็จริงแล้วก็จริงแล้วก็จริงเกือบทุกคันนะเดินดูมาเราไม่ได้เจาะท่านผู้ชมดูทุกคันนะครับ
อืม อืม
ใช่
เพราะรายการเราไม่ได้รายการสี่ชั่วโมง นะครับคนเราของสะสมไม่เหมือนกันนะครับ
<laughs> ใช่
อ่าถูกทำงานทุกวันนี่ดูโทรศัพท์ตลอดเวลาแล้วเราเราเริ่มถ่ายตอนหลังเพราะต้องไปทำงานแล้วครับถ้าท่านคิดจะลงทุนตรงนี้ทันอยู่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
ทันอยู่
เกี่ยวกับยานยนต์
อืม
อย่างที่บอกครับอย่าไปอย่าไปยึดติดกับ อดีต
อืม
อดีตล้านหนึ่งตอนนี้สองล้านเราดูอนาคตว่ามันมี potential ยังไง
อืม
อืม
ดูหลักการว่าโอเครถมันเลิกผลิตแล้วใช่ไหมเอาเข้ามาไม่ได้แล้วแต่ว่า demand ยังมีอยู่
อืม
ก็น่าเล่นผมก็ยังไม่สายเกินไปตลอด
อืม
ครับ
ชี้หนึ่งคันสำหรับท่านผู้ชมที่ดู Street Doc อยู่ตอนนี้แล้วจะลงทุนแนะนำหนึ่งคันหนึ่งรุ่นหนึ่งยี่ห้อ
เอาแบบชัวร์ๆซื้อแล้วไม่ขาดทุน
อ่า อ่า
เอาหลักแสนหลักแสน
หลักแสนอ่ะจี
หลักแสน
ซี แปด
จี ซี แปด ขึ้นแน่
ขึ้นแน่ชัวร์
ขึ้นแน่
ขึ้นชัวร์ชัวร์ต้อง จี ซี แปด
อ่าเพราะมัน
จีซีหก ได้ไหม
จี ซี หก ไม่ จี ซี หก จี หก ไม่ตกแต่ว่า จี ซี แปด ขึ้นแน่
สีเกี่ยวไหมสี
สีถ้าเกิดได้น้ำเงินแท้ก็ก็ดีแต่ว่ายากครับน้ำเงินแท้ไม่มันไม่เข้ามาในไทยสมัยก่อน
ขอจี ซี แปด สีอะไรก็ได้ขอตัวถังสวย
อ่าตัวถังสวย
อ่าหลักแสนลงทุนได้อยู่
ได้อยู่แน่นอน
ผมว่ามันประมาณสักห้าหกแสนป่ะคันนึง
ห้าหกแสนนะเริ่มหายากแล้วตอนนี้
ห้าหกแสน ห้าหกแสนห้าหกแสน
ไม่อยู่อยู่ที่ว่าพี่จะปล่อยคลิปเมื่อไหร่ถ้าอีกปล่อยสองเดือนปล่อยคลิปมันก็ไม่ทันแล้ว
รถยุโรปครับ
โหยุโรปเลยเหรอหนึ่งสองสี่
เฮ้ยหนึ่งสองสี่
คูเป้
ลงจำปา
ลง
เออ
แต่ต้องเป็นคูเป้นะ
จำปา
อ่าเป็นคุณเป้
คูเป้แวน
แวน
แวน
แล้วก็โวโวเนี่ยแปดห้าศูนย์เนี่ยถ้าเป็น ที ไฟว์ ก็ได้เลย
ได้อยู่
อ่า
เออหลัก
ทีไฟว์
ได้อยู่
แสน
คันละแสนกว่าบาทสองแสน
อีสามสิบหมดเวลามันหมดยังครับอีสามสิบ
อีสามสิบเนี่ย โอ้โหมันราคามันมันน่าจะลำบากละ
อืม
น่าจะลำบากแล้วในการลงทุนซื้อรถที่เขาทำเสร็จแล้วคุ้มกว่าเพราะว่าอย่าง
อืม
อี สามสิบ อ่ะมันเป็นรถที่ ตัวรถอ่ะไม่แพงแต่แพงที่อะไหล่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ ซื้อรถแล้วก็ลงอะไหล่ไปเวลาขายมักจะเจ็บตัว
อันนี้เราบอกกันแค่นี้นี่คือการลงทุนของน้องอาร์ตทั้งหมดนะครับเรามีบางคันที่ยังไม่ดูท่านไปดู
แนะนำดี เออ
อืม
ในเพจ Street Doc ได้เดี๋ยวเราจะมีสามนาที
ใช่
ผมเล็งคันแดงนั้นไว้ฟอร์ดเดี๋ยวได้ดูในคลิปสั้น
เออ
จะเป็นคนแรกที่ได้ถ่ายเลยนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวได้ดูในคลิปสั้นแต่เรายังไม่ออกคลิปใหญ่นั่นคือฟอร์ดเลยนะ
เฮ้ย ใช่
Escort Cosworth
Escort Cosworth อาร์ เอส ซึ่งเป็น ดับเบิลยู อาร์ ซี เหมือนกันแข่งกับ Evo แข่งกับ
ใช่
Subaru แข่งกับ จี ที โฟร์
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ไอ้นั่นแหละเพราะฉะนั้นการลงทุนรถไม่ใช่เรื่องยากแต่ท่านต้องศึกษาให้เยอะ
อืม
ใช่
อย่ามองว่ามีเงินแล้วทำท่านต้องศึกษาข้อมูลก่อน
และอาร์ตก็บอกทริคไปแล้วว่าอะไรน่าลงทุนนะตอนนี้
ใช่
อย่าคิดว่ามีเงินแล้วลุยในตลาดนี้เลยเจ๊งมาหลายคนแล้วท่านต้องรักและอินกับมันแล้วศึกษากับมันแต่ถ้าท่านอยากจะปรึกษาท่านเข้าไปในเพจ
<laughs> ใช่ ใช่
Auto Collectible ได้ด้านล่างนี้
ครับผม
อ่า
ท่านมีรถหายาก
ใช่
ของคุณพ่อ
อยากขาย
ไม่อยากดูแลแล้ว
อ่า
อยากจะขายก็
ส่งมา
ใช่
ติดต่อคุณอาร์ตได้
ในเพจ Street Doc ก่อนดิ
ส่งหาคุณคุณคุณอาร์ตก่อน
เออ
บอกว่ามาจากพี่โก้
แต่แค
เออ
สตรีทด็อก
ปหน้าจอ
เออ
แล้วส่งมาในเพจเราเราจะได้รู้ว่าท่านแรกแคปไปแล้ว
เออ
ท่านสองแล้วเวลาอาร์ตมันโพสต์เราจะได้ไป
<laughs>
อ่า
เก็บเงินถูก
<laughs> ถูกต้องเออถูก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 
ถูกไหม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  การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นอย่างที่น้องอาร์ตบอกท่านอาจจะแบบเชื่อแล้วไปขาดทุนแล้วบอกโอ้อาร์ตแม่งมั่วก็การลงทุนทุกการลงทุนมีการ
อ่ามีความเสี่ยง
ใช่ความเสี่ยง
เสี่ยง เพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณน้องอาร์ตมาก
ขอบคุณครับอาร์ต
ครับผมขอบคุณมากครับ
ที่เปิดตลาดให้นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ขับรถนะครับช่วงโควิดแล้วก็การคุยอาจจะย้ายห่างนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครอยากดูรถคันที่ยังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวไปดูต่อในเพจ
อืม
Facebook ของ Street Doc แล้วกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กูบอกตรงนะกูหายใจไม่ออก